ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป ไม่เคยหาอยู่ อยู่ตรงนั้นมานาน อยู่
ถิ่นอุบล หนอีสานก็ว่านเครือ
คือเลือดเนื้อพันผูกลูกแม่เดียว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศของงานเลี้ยงสังสรรค์ รวมพลคนแม่โจ้ภาคใต้ ครั้งที่ ยี่สิบหก อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในงานในวันนี้ค่ะเป็นงานรวมพี่รวมน้องและผองเพื่อนคาวบอยลุยเลภาคสองวันเสาร์ที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่แห่งนี้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร อำเภอละแมจังหวัดชุมพรค่ะ บรรยากาศของงานในวันนี้นะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศของครอบครัวแม่โจ้ครอบครัวที่แสนอบอุ่นวันนี้พวกเราค่ะได้มีโอกาสมาเจอเจอกันท่ามกลางบรรยากาศของริมทะเลอ่าวไทยและแน่นอนว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรแห่งนี้ได้ต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรเรามีพื้นที่มากกว่า สองพัน ไร่ตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของริมทะเลอ่าวไทยที่รอต้อนรับทุกท่านค่ะ
ใช่แล้วค่ะกับบรรยากาศดีๆแล้วก็ความเป็นลูกแม่โจ้ของเรานะคะวันนี้เราสองคนได้รับเกียรติเป็นพิธีกรค่ะสายสายทองสุจริยภูมิพรแม่โจ้รุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
และดิฉันค่ะอาจารย์ดรฉันทวันเองชวนแม่โจ้รุ่นหกสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะในนามของจังหวัดชุมพรนะคะที่ได้เป็นเจ้าภาพการจัดงานคาวบอยดูเลสองนะคะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยใจที่แบบว่าตื้นตันมากๆนะคะที่พี่ๆทั้งสิบสี่จังหวัดแล้วก็พี่ๆภาคอื่นๆที่มาร่วมให้กำลังใจกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทางทีมปั่นนะคะทีมปั่นจักรยานที่ประชาสัมพันธ์เราจะตั้งแต่จังหวัดยะลามาถึงจังหวัดชุมพรแล้วก็ทางสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็ทางทีมงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่มาร่วมให้กำลังใจกับเราในค่ำคืนนี้ค่ะ
และในกิจกรรมงานรวมพลคนแม่โจ้ภาคใต้ครั้งที่ ยี่สิบหก นี้นะคะเรามีกิจกรรมกันมาแล้วในช่วงภาคกลางวันซึ่งจะมีการแข่งขัน
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พี่ กอดคอน้อง น้อง กอดเอวพี่ เพื่อน กอดคอเพื่อน ขอเชิญดรธีระทองเหลือ แม่โจ้รุ่น ห้าสิบสี่เป็นต้นเสียง
มา ชายโย พวกเรา มา ชายโย พวกเรา มา ชายโย พวกเรา มา พวก
แม่โจ้ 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 สามัคคีสามัคคี แม่โจ้ ก็ลุ่งเรืองได้ สามัคคีเป็นใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดี
นะครับต่อจากจากที่ผมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสอันดีนะครับแม่โจ้เราอยู่ได้ด้วยความสามัคคีนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะครบรอบ เก้าสิบ ปีแล้วนะครับความยิ่งใหญ่ของมหาลัยแม่โจ้ นะครับ
ผมชอบแล้วก็ติดตาม ผมเชื่อลูกแม่โจ้ทุกคนก็ภาคภูมิใจนะกับบทเพลงนี้ เหนือสุดเหนือใต้สุดใต้ใกล้แต่ทิศ
ให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังนี้
ลูกแม่โจ้ไม่เคยคิดแยกใต้เหนือ
หนึ่งเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและความเป็นหนึ่งเดียวของศิษย์เก่า
ถิ่นอุบลหนอีสานขอว่าเครือ คือเลือดเนื้อพันผูกลูกแม่เดียว
รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพื่อเปิดสองเพื่อเปิดโอกาสให้ศิษย์เก่ามีส่วนร่วมในการพัฒนามหาวิทยาลัย สาม เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์ระหว่างศิษย์เก่าแม่โจ้แต่ละจังหวัด ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น อันจะนำไปสู่การทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อมหาวิทยาลัยและสังคมในอนาคต พร้อมกันนี้ยังได้ต้อนรับทีมปั่นจักรยานแม่โจ้ในโอกาสปั่นสำรวจเส้นทางปั่นฉลองแม่โจ้ เก้าสิบ ปีทำความดีเพื่อแผ่นดิน จากอำเภอเบตงถึงอำเภอละแม สำหรับกิจกรรมภาคกลางวันที่ผ่านมา มีการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีสองประเภท คือ หนึ่ง เปตอง สอง ฟุตบอล แม่โจ้อันดามัน และแม่โจ้อ่าวไทย นอกจากนี้ยังมีการเสวนาเกี่ยวกับไผ่โดยดอกเตอร์โชคดีวรโลกานนท์แม่โจ้รุ่น สี่สิบห้า ณ โครงการไผ่เพื่อน้อง และตัวแทนแต่ละจังหวัดร่วมกันปลูกกระท่อม ณ ศูนย์เกษตรสุขภาวะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ส่วนกิจกรรมภาคกลางคืนเป็นการพบปะสังสรรค์อย่างเรียบง่ายแบบฉบับของลูกแม่โจ้ พร้อมกับสนุกสนานคำปราศัยกับศิษย์เก่าที่มาร่วมในวัน
ด้านหน้าก็ยังมีที่ว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วม ต้อนรับทุกท่านและร่วมให้งานให้งานคืนนี้เต็มไปด้วยความสุขครับ อีกท่านหนึ่งที่ยังไม่ขึ้นเวทีครับเพราะยังไม่ได้เชิญคือสะใภ้แม่โจ้ครับ นาย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรครับ ประธานชมรมแม่บ้านจังหวัดชุมพรครับ นายกสมาคมสตรีจังหวัดชุมพรครับทั้งสามตำแหน่งนี้คนเดียวกันครับ พลตรีชัดอยู่หรือไม่เชิญครับ หัวหน้าทีมปั่นครับปั่นหัวหน้าทีมปั่นจาก จากเบตงถึงละแมครับหัวหน้าทีมเชิญครับ ลูกทีมด้วยครับเชิญครับข้างหน้าว่างครับลูกทีมครับ เชิญนักฟุตบอลฝั่งอันดามันครับอันดา
ใหญ่จงจำเอาไว้ให้ดีๆจงจำเอาไว้ให้ดีๆ
ขอบคุณมากครับเหนือสุดเหนือใต้สุดใต้ไฟแต่ทิศ ลูกแม่โจ้ไม่เคยคิดแยกใต้เหนือ ทินอุบลหนอีสานก็ว่านเครือ เราเลือดเนื้อพันผูกลูกแม่เดียวครับ แม่โจ้อยู่ได้ด้วยความสามัคคีนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้ต้อนรับแม่โจ้ ทั่วประเทศในวันนี้ครับ มีความภาคภูมิใจและเป็นโชคดีของผมครับ ไม่ใช่โชคดีของท่านนะโชคดีของผมที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านและที่สำคัญ พื้นที่ที่ท่านมาร่วมงานในวันนี้เป็นพื้นที่ที่ลูกแม่โจ้เป็นเจ้าเมืองครับ เลยอยากให้ท่านได้บันทึกประวัติศาสตร์ว่าลูกแม่อยู่ที่ไหน ที่นั่นร่มเย็นครับ หนึ่งในบุคคลที่ผมจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับแต่งตั้งถูกต้องตามกฎหมายครับตามมาตราห้าสิบเจ็ดครับดรธีระทองเหลือครับทุกท่านรู้จักดีครับ เป็นหนึ่งในสี่คนที่ผู้ว่า ราชการจังหวัดชุมพร แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดด้านการเกษตรครับ คนนี้เองครับ เป็นนักดนตรีวงคาร์บอยครับ คาร์บอยแม่โจ้ห้าสี่ครับ ชุมพรเป็นเมืองเกษตรเราได้ดรธีระท่านไปดูแล้ววันนี้คือมีไผ่ครับ อีกสามคนไม่ใช่ลูกแม่โจ้แต่ทำงานด้วยกันครับ จังหวัดชุมพรทำเรื่องงานเกษตรสามเรื่องครับ เรื่องแรกคือ มหานครผลไม้โลกครับ ก็มีรุ่นพี่ ก็พี่ตู่อยู่นี่เป็นผู้ทำเรื่องนี้และอันที่สองก็ไม่เล็กครับ เป็นนครหลวงโรบัสต้าแห่งเอเชียครับ และอันที่สามใหญ่มากครับ เราประกาศว่าเราจะมีดาวเทียมเพื่อการเกษตร ของจังหวัดชุมพรครับ ด้วยที่ปรึกษาดรธีระทองเหลือไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ลูกแม่โจ้ เรามีสิทธิ์ที่จะฝัน แล้วก็เป็นจริงได้ครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้รู้จัก ถัดมาคือผมก็ขอต้อนรับทุกท่าน
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราค่ะอยู่ที่สามจังหวัดด้วยกันนะคะมีที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติและมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านรองอธิการบดีมหาลัยแม่โจ้ นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ และก็ประธานชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้ทุกจังหวัด และก็ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่เหลือศิษย์ปัจจุบัน กับผม นายกิติพลถึงศรี แม่โจ้รุ่นห้าสิบสี่
นะคะก็ได้มีชุดการแสดงนะคะที่มาร่วมกันนะคะในงานคาวบอยรีเลย์สองของเราในค่ำคืนนี้นะคะเป็นความตั้งใจจริงๆที่ทางจังหวัดพังงา
นะครับ
มามากล่าวต้อนรับท่านเดี๋ยวต่อไปในส่วนของเจ้าของสถานที่เนี่ยเดี๋ยวทางคณบดีแม่โจ้ชุมพรก็จะขึ้นมานะครับต่อจากจากที่ผมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสอันดีนะครับแม่โจ้เราอยู่ได้ด้วยความสามัคคีนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะครบรอบเก้าสิบปีแล้วนะครับความยิ่งใหญ่ของมหาลัยแม่โจ้ นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ในสาขาวิชาชีพต่างๆที่เป็นทางการเกษตรเราคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับเพราะว่าเราคือรากฐานของเกษตรไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับเราคือรากฐานทางด้านการเกษตรของโลกเราเป็นครัวของโลกที่แท้จริง นะครับนั่นคือทางสายการเกษตรนะครับแต่วันนี้นะครับในนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้เราเนี่ยเราดีใจนะครับและเราภูมิใจนะครับที่ทางสายปกครองนะครับนะฮะก็เป็นมิติใหม่ของ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับที่ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ย ได้ถึงเป็นพ่อเมืองนะครับ แล้วก็ทราบว่าก็มีข่าวดีในเร็วๆนี้เช่นกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่มหาลัยมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้เราประเมินคุณค่าด้วยตัวเลขไม่ได้ แต่มันคือความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยด้วยเช่นกันนะครับ มหาลัยแม่โจ้